สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนเจ้ก็เสมอจ้านเหมือนเดิมจ้าก็มือนีก็เปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่ากัง่ามหลายง่ามจนหมาเฮาอันนี้กัเสมอจ้นกับเปลี่ยนทรงผมใหม่จะเป็นทรงนามาจ้ามีไม่โท่นำ้ำแล้วก็สีมะเบิงวาอเมซิง่งที่นี่บ้านโนโนโอุตสาชุมพลบุรีจ้าจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้เพิ่นมีการทำนาปรัง เพราะว่ากับเป็นเรื่องที่อเมซิ่งลหลายจ้จาเจ้าของเพื่อนเนี่ยก็เป็นคนที่อ่าคล้ายๆว่าถ่อาถึงภาษาโบราณก็เป็นคนมังน่งมีจ่ามีง้อมีเพื่อนไม่จักรยานไม่หมห้อห้งเขามีบ้านแถมมีหน้าปร่างน้ำอีกจ้าดูสีอเมซิ่งจริงๆจะาเสดตามไปเบิงว่ายุคสมัยสมือนี่อาการดำหน้าถึงเพื่อนกับเป็นการแบบว่าบานเขานะหละจ้าแต่ว่า ตรงไหนที่เป็นแบบวา่าเข่าเกิดห่างก็จะมีการส่อมแซมโดยไอ้เจ้าหน้าที่เจ้าชาาิพิเศษสีมาดำลงไปจากภาวาสาขาการทำหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของขาดแต่คือการจัดกรณีพิเศษในหมายถึงว่าจะป็นผููเจ้าชาาิโดยตรงโดยเฉพาะจะขัดเฉพาะหัว่ากาท,ที่ดั้มหน้าเก่งจริงจริง,รงเสมอจัน,ก,นก็เคยดำคือกัน โดนหลายปีแล้วเดี๋ยวนี้ก็คิดว่ากัามาดั้มแต่คือกาแจะว่าบดาดั้มให้เปนเพื่อนเบิงกบบงห้เจ้าเจ้าที่พิเศษเป็นดัมน,นะจ้าตอนนี้แต่เมื่อแจ้งเกิดภาพเปนเพื่อนไปเบิงต้องที่ว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆแถวนี้เ้อจาสิ่งแวดล้อมแถวนี้ก็ดีหลายจ้าเพราะว่าซิมีแบบคลายว่าเป็นสะนามแบบโบราณสมัยคือเ้าเป็นเด็กน้อยมีพักบุ้งพร้อมเวลากเก็บไปกิน นี่ยเราจะสานามแบบโบราณน้นมนี่ก็สำคัญหลายเพราะว่ามีการปลูกพักสวนครัวเพื่อก็ต้องใส่น a m แถวนี้ในการดำรงชีพจะน้ m นี่ก็ใสเด้วยจ้าว่าสิเป็นนามใสแบบมองไปสีดำดำแต่ว่าสิจริงนามใสจ้า หลังหลังของเสมอจันน่ก็สเเป็นหน้าของเพิ่นจากเพิ่นทำคลายว่าหน้าปรังเพิ่นกับวานไปแล้วดวาต้อนนี้เข่าของเพิ่นนี่กัสไขคลายว่ามีจุดใดที่มีหางเพิ่นก็สิจ่างผู้ช้ำนาญการพิเศษบ้าดั้หน้าตรงนี้จา้าตามเสมอจันไปเบิงเลยจา้า a เม z i n g นี่เด้อจ้ k น้ำวิเศษน้ำหวานน้ำแทบน้ำอร่อยน้ำขอกินนะเด้อจ้าเพิ่งกับบอลบอทงเสียงมากเด้อมันอยู่ได้แจวเลยน้ำในน้ำดื่มจ้าเพราะว่าเพิ่งก็ามาไวให้เจ้าหน้าที่สิดปัิจบัตินานองเนื่อยก็ได้มากดื่มน้ำคลายให้สบายสบายจ้าตอนนี้ก็พอเจ้าของหน้าพลเร้อจ้าก็จะได้แนจ้าเขาหางบอห่างอยู่เนาะ ก็ต้องดั้มดั้มดัด้มไปนี่เลยจ้าเนี่ยตรงนี้ก็คือว่าเป็นอูขอ๋ขาวอูหนามของเพิ่นเลยจ้าอันหน้าขวดต่อไปข้างหน้าน,นี่ทีดิ้นตรงนี้กับภูเพิ่มมูล,ลาค่าขึ้นไปสูงมากกว่านี่จ้าเพราะว่าเป็นทีดิ้นที่ยูติดกับป่าแล้วก็เพิ่มมูล,ลาคา่าบรรยากาศดีฝรั่งเขาก็อยากไมย่ยูจิตเละจ้าดั้มหน้ายัางมีความสุขเลยจ้าเบิ่งบอลลเวตรอบๆตามไปเลย้ะจ้าเจ้าหน้าที่เพิินดั้มไฮดั้มหน้า มีความเฉียวชาญสูงนี่คือบุคคลพิเศษสาขาพิเศษจะขอยขอยกย่องเพราะว่าอ่าเป็นคุณภาพของประเทศชาติจริงๆจะปัจจัยสีนีก่ก็อาหารนี่แหละหลอดใต้จ้าขันว่าบอดด้ก,กินเขานี่อาหารนี่อาทิตย์หนึ่งเจ็ดหมืน่นนี่ทั้งนามทั้งเขานี่ใต้คาที่แต่ว่า้าบอดด้งดทางงดแข่เดือนหนึ่งกับใตดด้เ้อจ้าอันนี้กเบแวกันไปจา้า ทำหน้าไปจะได้แน่จ้าด้ามไงบอเมยจ้าโอ้แล้วเมยแม่นจะดอกขยกระถามแบบคำถามฉลาดเกินไปงงจ้าเมยอ,อยู่เด้พูดถึงขันเล่าขึ้นวันเล่ามโหแล้วก็สุข,ข่อยแล้วเกี่ต้มมองนี่แหละ <c oughs> พอมาถามคำถามแบบว่าถามว่าเมยบอจ้าถามไปไ,นไหนจังเด๋ยอกับก็ยังว่ากับเมยเป็นธรรมาด้เละจ้า คุณค่าของแผ่นดินพเพราะว่าเกษตรกรนักเอาเบ้าสู่เพิ่นทำให้คนในชาติมีอาหารอร่อยเช่เข้าวหอมมะลิที่ทรงคุณค่าของชุมพลบุรีป่อยกระตือว่าเป็นการาทําประโยชน์ยัางูงสุดให้กับประเทศชาติเลยจ้ะขอ,อยกย่อง

ขอบคุณหลายๆได้จ้าในี่ขอด้ามไฮด้ามต้าเกิดถึงความหลังเมื่อประมาณสิบปีปีที่แล้วจ้าไปกันจะ อันนี้แล้วเนาะจ้าสีแล้วเนาะกับบ่อปลาตัวเนาะจ้าดำหน้าเนี่ยแต่ไม่ตะกี้เห็นเป็นคือกันได้จ้าเนี่ยเพื่อนจับตรงมุมนี่ละจ้าเนี่ยเราอย่ไาไปจับมองนี่พราะว่าคันเทาจับมองนี่ปุ๊บไม่จะ h หักไม่จะไม่จะ hard เออไม่จะ h หักเขาจับมองป้ายตรงนี้ได้จา้าไม่สิดแต่เวลาจ้ำลงไปในดินเวลาเากดต่อไปเขาเอาดินถับตัวสี่ไม่ติดบ่อ hard จ้าตะกอนก็เคยอยู่โอ้หมูอนตัวนี้ ผมะอกใช่นี่แหละแต่ว่ากับบ่กอยเชี่ยวช้านไปเดมันบ่านเด็กบ้านเดกแบบว่าบ้านเด็กวงโตสินะบ่ได้ไปปจำล้วกก่อนนะจ๊ะจากการดําให้ดําหน้าเด็ก็คือว่ามันสางประโยชน์สางชาติเทาไรี่สมัยต่กอนเท่ากห คล่ไขว่าโบราณการมา,จากจะเสมอจันก็นไดรลองดั้มแต่ก็พอตะดั้มไปแล้วท่านีอกอ้อยยังบาเมอ่มวิชาเก่าๆด้วยจากเพื่อนเพื่อนถ้าไม่ห้าเนี่ยว่าอ้ยคือว่าคเคยน่นแหละจะคนที่เคยไปแล้วเคยลองดั้มร่องอยังไปแล้วนี่มันยังบ่ลริมของเก่าจะสามารถที่สิเหตุดไดอยู่จาแต่ก็ยังพัไนาชั้นหน้วแต่าต้องฝึกดั้มไปด้น,ดนจังสิเหตุดได้จ้ะ กับมือนีกับมว,มวนมวนหลายจหม,มวนมวนแบบว่าเดี๋ยวมาลองดำด้มไฮดำหน้าอยู่นี่เด้จานเพื่อนๆซิงแวรลอ้อมอาจจะเป็นต้นต้านบานเหาสมัยตะกี้ก็ยังมีเหลืออยู่เด้จาต้นต้านแถวนี้เสมอจันก็จะลงไปดั้มให้แล้วก่อนจ้านี่ล่ะจ้าสมัยตะกี้แม่บ่จ้าสมัยตะกี้นี่เวลาเหาไอ้ลบกกกามาแล้วเขาก็ต้องเตะกาสินะจ้านี่ นี่เจ้าสินี่เตก้าจ้าสิลบดึงมาดึงมาดึงมาข้ากับมาเตก้าเจ้าสจาขาวบาสุเมือนี่คนเขาจะต้องมีความสามารถรอบด้านจ้าเอังเป็นใหโซจังค่อยนี่กะให้ให้โซ่โซ่ได้กะกลางต่อจาเฮาสามาถมีความสามารถเกิดอะไรแบบจิวเี่นะนี่ยจ้าดำไปการดำหน้า ถ้าเปถ้าจะเดินหน้าได้จะอยหลังมาเสียเงียบอ๋อมันเป็นเทคนิคเป็นเทคนิคเนาะจ้ะเจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้าเพื่อนๆเบื้องหลังเราก็จะดั้มจอยเพิ่นจนแล้วเพ่นลัดจ้า ขอบคุณจ้าสบายดีมวลมวนไม่เตอมมวลก็มวลใส่ชีวิตเองมีความสุขจ้าสวัสดีจ้า